อินสีนวลนี่นะ แกไปหาแม่สีนวลระอมาอย่างนั้นเหรอ
โอเค
ฉันไม่รู้
แกมัน
ฉันไม่รู้ฉันแค่ดู
ไอ้แมวเป่า ไม่มีสิทธิ์
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วงวันเสาร์เมามีม ที่ลงวันอาทิตย์ โอเค มันแทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ มันก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านนะครับจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเอง อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงปะ น้องจอห์นสมิธ พี่ต้องใส่ intro ให้ใช่ไหมเนี่ยโอเค
何者だ。
ジョン・スミス。
อยากออกอ้ายบ่ได้ออกโดนแล้วโอเคได้ เมื่อคุณเมาน้ำมะนาวและชวนเพื่อนเล่นคุณและเพื่อนเอียง
ระอี
โอ้เสียงดัง
เอาหอพึ่งมาใส่
อ่านว่าผออีผี
อ๋อ
นี่คือสระอี
เอาหอหีบมาใส่
อ๋อ
อ่านว่า
มีมอม้าด้วย
อ๋อ อ่านว่าหออีหมี
เออ ก็เก็ตอยู่นะแต่หออีหมีนี่คืออีหยังสิ แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลด100 บาทลิงก์อยู่ข้างล่างฉันก็อยู่ของฉันดีๆ ไปอยู่วันพุธไหมอ่ะแบบเนี้ย น้องมณีวันอย่างเท่เลยค่ะไอชีวิตสึ เดี๋ยว ผมสีน้ำเงิน ตัวอะไรก่อนผมสี
やりますね。
やりますね。やりますね。やりますね。やり。
เอ้ย ตอนแรกมันผมสีม่วงหรือสีน้ำเงินสีม่วงน่าจะเป็นอีกตัวสิ ไปเป็นตัวฉลามได้ไงวะเนี่ยน้องเรคุงคำแรกที่คุณเห็นบ่งบอกความเป็นตัวคุณ มีเงื่อนงำมีเงี้ยนงำซะแล้วโอเคคำแรกที่ กูอ่านบรรทัดแรกกูก็เจอแล้วอ่ะ <laughs> โอเคมันมีเงี้ยนงำจริงๆด้วยนะครับ
You see describes you. All right, let's see. There must be something else. There must.
No, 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 no.
เออ
No way. There must be another word. There.
ทำไมผมเห็นเยอะจังวะเนี่ย
How the wait, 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 there must be another word.
มันเดี๋ยวผมลองหาดู คำอื่นนอกจากคำนั้นนะJV อ่ะ เออ ไม่ใช่ ไม่มีแล้วอ่ะ NYV ไม่ใช่ มันไม่มีคำอื่นแล้วเหรอวะ
<laughs> Guys, look, TB, get it? Tuberculosis? Guys, I'm tuberculosis. Okay, this is rigged. There's no other words here except for gay. That is so rigged! I see 5 gay. Wait, 5?
<laughs>
There's 3, there's 4,
โอเค
there's 5. Then they are saying there are 4 gays in the crossword, and the one gay to the I hate you.
<laughs> โอเค นี่อาจจะเป็นคนที่6นี่ครับนะน้องเทพฟิล์มบ่ต้องจบก็ได้เพราะอันท้ายๆอาจลงไม่ได้แมวเป้าจากช่อง พี่ฤทธิ์ฮัลโหลโซเย่
ไหนแกช่วยบอกฉันสิว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่
โง่งานภาค
ก่อนฉันคิดว่าซอยนี้
แกคิดว่าซอยนี้มันทำไม
อย่า
แกจะอะไรก็ได้กับซอยนี้อย่างนั้นเหรอ
โอเคอย่างเทพ
กินปลาทูของยายจวนด้วยนี่นะ
ฉันคิดว่าซอยนี้ไม่ได้เป็นของใคร
โอเคฮัลโหลโซเย่เทพมากนะครับ
เป็นของใครซะอีกอย่างนั้นเหรอนี่
โอ้ถ้างานภาคเนี่ยสุดยอด
ล้อเล่นใช่ไหมพอบ้านยายจวนมีปลาทูเข่งละร้อยตัวอุ้มอุ้มนั่นมันของฉัน
ก็ฉันเห็นมันวางไว้ฉันคิดว่ามันไม่ได้เป็นของใคร ฉันเสียใจ
เสียใจอย่างนั้นเหรอแกเสียใจกับสิ่งที่แกทำลงไปอย่างนั้นเหรอแมวเป้า
อืมอืม
นี่มันกินอะไร นี่มันกินสีนวลนี่นะ
อย่า
แกไปหาแม่สีนวลระอมาอย่างนั้นเหรอ
โอเค
ฉันไม่รู้
แกมัน
ฉันไม่รู้ฉันแค่ดมหีเขา
ดม แมวเป้า ไม่มีสิทธิ์ ดม
โอเคโอเคโอ้ยเป็นงานพากย์ที่แบบ โคตรดีนะครับอันนี้ดีมากเลยอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะ ฮัลโหลโซเย่ ไหนโอ้ เฮ้ยสุดยอดสุดยอด ว่างๆมาพากย์ด้วยกันนี่ครับ <laughs> น้องธนาดลแสนสนอเก็บอาการหน่อยแม่วันเสาร์เมามีมที่ลงไม่เคยตรงกันอย่าตอกย้ำกันสิแหม
เธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ฉันพามาบ้านเลยนะ
โอเค อ่ะ ตอนแรกผมคิดว่า มึงไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกหรอก แม่รู้เนี่ยครับแต่พอแคปชั่นขึ้นนอกนั้นผู้ชายทั้งหมด โอเคทักษะการเดา 300% ผมเหลือ 30% แล้วเนี่ย ก็นะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วแม่ น้องนิติพลจู่ๆก็ Take Me Higher เป็นชื่อเพลง เอียงสิ ผมก็ไม่เก็ตชื่อเพลงGive Me Higher อะไรหรอกเนี่ยแต่ตะกี้มันอุลตร้าแมนใช่ไหมเนี่ย น้อง ขอโทษด้วยผมอ่านไม่ออกส่งครั้งที่24ครับเดี๋ยว มัน illusion หรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์มันคันเล็กจังวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ โอเค ประยวนพูดไหม น้องซันครั้งที่แล้วผมไม่ได้ออกแต่อยากออกวันนี้ได้ไหมครับเหมือนเคยดูแล้วแฮะโอเค น่าจะมี บ้านผมเอิ่นเมิน อ่ะไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคนละอันเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น AI เหรอ อันนี้เหมือนหมวกคนถือแก้วเดี๋ยว มัน transform AI นะครับ AI ทำมีมอีกแล้วเนี่ย ครั้งที่10ครับอยากออกคลิป
I spend all of the love I save.
Where was
Small town boy in a big arcade.
Ugot attiktet alosingame. Oh!
All I know,
All I know, loving you is a losing game.
loving you is a losing game.
เคยมีน้องถามว่าพี่ปวดหัวไหมเนี่ยเวลาดูมีม นั่นแหละ สวัสดีครับอ้ายชีสุดหล่ออ่าฮะวันพุธเมาเหล้าวันเสาร์เมามีมโอเค
Es macht gern Unsinn und ist
นี่มันจะสลับกันทำไมวะเนี่ยผมไม่เก็ตเลยทำไมวันพุธมันถึง มีมีมคุณภาพกว่าวันเสาร์แล้ววันเสาร์กลายเป็นแบบว่าชิดโพสซะงั้นอ่ะ น้องรณภพส่งครั้งที่1ครับพี่ชีวัตถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ หวังว่าคงจะไม่ใช่มีมเอาเค้กแบบว่าเอาหัวเค้กปุ๊บแล้วลงโต๊ะนะ ระวังระวังอย่าอะ <laughs> เด็กแบบว่าแบบ เอางี้ใช่ไหมมา น้องสุพัฒน์ครั้งแรกแล้วครั้งเดียว
โดยจรวัฒน์พริบไหว สนับสนุนโดย ครีมทาสังคังซีมาโลชั่น ยาฆ่าเห็บตาฤาษีเจ้าของเดียวกับยาระเบิดหีตาฤาษีถอกควย ของแท้ต้องมีรูปฤาษีแขนด้วน ยืนถอกควยอยู่บนหัวไอ้เหยินไอ้สัตว์
โอเค เก็ตละน้องสกิวันนี้ผมจะได้ออกคลิปไหมครับพี่ชิวาสึ How to วิธีดับไฟไหม้บ้านยังไงให้โลกจำ โอเค เพราะฉะนั้นอีกสักอัน น้องธนกรแปลงร่างเอียงสิ ผมว่าพอเปล่า พอยัง พอไหม หรือว่าอีกสักอัน มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับมันไม่เหมือนวันเสาร์แล้วเนี่ยน้องดีมสวัสดีครับพี่ยีวาด เอาสาวน่ากลัว แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้จนจบ
Something in your nose, sniffing that K. Did you feel the hole?
มีมนี้มาอีกแล้ว แต่ผมว่าถ้ามันอยู่หน้านี้จนจบเนี่ยจะฮากว่านี้อีก ฮากว่านี้อีกฮากว่าอีกนะ ผมเริ่มไม่ค่อยเก็ตแล้วว่าเด็กเจนนี้เขาชอบอะไรแบบไหนเนี่ยหรือเขาชอบอะไรแบบนี้ อีกสักอันกี่รอบแล้ววะเนี่ยน้องภูตะวันบุตรน้อยครั้งที่7คลิปนี้ผมถ่ายเองนะครับทำเองตัวเองอ่ะฮะ น้องเชื่อไหมไอ้สาวตึงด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 ึดเนี่ย ผมเคยโดนลิขสิทธิ์1 วินาที แล้วแม่งเคมคลิปผมทั้งคลิป <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะตัดออก เพราะฉะนั้น <laughs> น้องอิสราวุธแทนไทยสง เดี๋ยวนามสกุลนิดอยู่บ้านเดียวกันเหรอเนี่ย ส่งตรังที่2ครับเราจะออกคลิปอีกรอบให้ได้เลย เดี๋ยวเรื่องอะไร อ๋อโอเคสาวมา สาวมาสาวมาผมจำได้ แต่ตอนแรกเห็นแค่หน้าตัวละครนี่จำไม่ได้นะครับแต่เห็นสนามปุ๊บจำได้ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบ โอเคต้องจบจริงๆแล้วล่ะพอก่อนมันจะลากยาวเกินไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ซัดไปเกือบ20 นาทีแล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาและก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมาร่วมสนุกกัน ผมอาจจะมีแก็บ ช่วงมีมที่ต่างกันกับน้องๆนะครับผม บางครั้งก็เลยไม่เก็ตมีมอ่ะมีมที่น้องส่งมาบางอันน้องอาจจะขำนะครับแต่ผมอาจจะแบบว่า เอียงสิ อะไรแบบนี้เนี่ยก็ขออภัยด้วยมันเป็นช่วงเวลาของอายุคนเราเนี่ย แล้วจะไม่พาหน้าไปสวัสดีครับใหญ่